สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราจะมาอ่านเรื่องนี้กันนะจ๊ะ มาล้างกันเลย ถ้าเสียงแปลกหรือเสียงคนไม่เหมือนกันก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ งั้นมาเริ่มกันเลย ร้านปิ้งย่าง รักในการปิ้ง กินปิ้งย่าง 10 เดือนสิงหาคม เวลา 4 ทุ่มนะ เวลาร้านปิ้งย่าง ไปตรงนี้แล้วกันเนาะ เสี่ยวอ้าย เธอหยุดดื่มได้แล้วนะ ถ้าดื่มอีก เราจะเกิดไม่ได้แล้วนะ เสี่ยวอ้าย พอแล้ว ปะ เธอจะทำอะไร ไปเต้นกัน ระวังโม่จ้ายเป้ยของเธอจะรู้แล้วว่าเกิดการนะ ฮึ คุณลุงไปเต้นกับหนูหน่อย ก็เมาแล้วครับ ไม่ไปเต้นกับหนูหน่อยนะ <coughs> เสียงมันเด็กเกินไปไหมวะ แต่กูจะอ่านแบบเนี้ย ต้องขออภัยในการพูดคำหยาบด้วยนะคะ และในการปิ้งกินปิ้งย่างขับผ่าน จอดรถ <coughs> เสียงผู้หญิงชัดๆเลยเว้ย ตึก ฮ่าฮ่า ปึ๊บ อะ ดื่มเหรอ เซียวอ้าย เธอนี่รักฉันจริงๆ รู้ว่าฉันจะกลับมาจึงจะแสดงละครเหรอ รักฉันดื่มจนเมาละไปเต้นกับผู้ชายอื่นเหรอ อะ ขอบคุณนะคะ นายหล่อจัง ไปดูตอนต่อไปกันเลยค่ะ เซียวอ้ายล่ะ อะไรกัน นี่นายปล่อยเพื่อนฉันนะไม่งั้นแจ้งความแน่ เธอเองยังเดินไม่ไหวเลย ไอโซซัสโซเซโซซัสโซเซ ยัดพวกนี้มอง มูจานเป้ย เฮีย มูจานเป้ยอะไรบ้าอะไร เขาไม่มาหรอก เมาจนจำหน้าไม่ได้ ขอโทษด้วยนะคะ เธอรู้ไหม ไม่เคยมีใครตบหน้าฉันมาก่อน เซียวอ้าย เธอตบเขา เหรอ เสี่ยวอ้าย ถือว่าดวงซวยแล้วกัน ดื่มครั้งแรกก็โดนสามีจับได้ กลับบ้าน สบาย โมใจเปย ถ้าไม่ใช่พ่อฉันบังคับให้แต่งงานกับฉัน นายก็ไม่มีวันจะแต่งงานกับฉันไหม ใช่ไหม ถ้านายยังไม่ชอบกลับมาอีก ฉันจะ เธอจะทำไม ฉันจะไปหาคนอื่น เกือบชน เออ ร้ายจริงๆ เจ็บ <coughs> ปึ๊บ มากันต่อเลย เจ็บ ตอนต่อไป เธอยังกล้าอยู่ไหม อยากโดนสั่งสอนใช่ไหม ไม่กล้าแล้ว <coughs> มูใจเป้ยกอดหน่อย คาดหวัง ไม่อยากยุ่งด้วย ลุกขึ้น จุ๊บ มูจานเป้ย นายนิสัยไม่ดี มาอยู่ในฝ่ายฉัน ก็ต้องฟังคำสั่งฉัน จะให้ฉันทำอะไร นายต้องจูบฉัน อยู่ดีๆ ไม่จูบฉัน เชอะ คนนิสัยไม่ดี ทุบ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  นอนเถอะ มูจันเป้ย ฉันชอบนาย นายยอมฉันเถอะ คนน่ารักอย่างเธอ ต้องมีผู้ชายมาชอบเยอะแน่ๆเลย เสี่ยวอ้าย เธอยังเด็กไม่รู้หรอก อะไรคือความรัก ก่อนที่จะชอบเพศตรงข้ามต้องคิดให้ดีก่อนนะ ไม่งั้นจะเจ็บทั้งสองฝ่าย นายไปฝึกกันเถอะ กันก่อนเถอะ เออ <coughs> อ่านผิดบ่อยมากจ้า ต้องขออภัยนะจ๊ะ แอดต้องขออภัยอย่างสุดซึ้งครับ อุฟูฟ้า วางลง รีบเดินออกไป ดึง เลื่อน กระเด็น โอ๊ย เจ็บ อ้าย เสี่ยวอ้าย เปียกโชกเลยจ้าพระเอกของเรา หืม จิ๊บจี๊บ ท่านกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ปู่เจี้ยนเป้ยกลับมาจริงๆเหรอ ฉันโป๊อยู่ เขาคงไม่ได้กลับมาจริงๆใช่ไหม ยังจับได้ว่าฉันไปดื่มอีก กลับมาก็ดี ก็แค่โดนด่า ทำได้ ทำตามแผน ไปเจอเขาดีกว่า ตึกตึกตึก กลับมาจริงด้วย หมูจานเปย นายกลับมาหาฉันสักที จุ๊บ เสี่ยวอ้าย เป็นผู้หญิงรู้จักสงวนตัวหน่อยได้ไหม รังเกียจ นายไม่รู้จักมารยาทอะไรเลย อ่ะ เราอ่านผิดค่ะ ขอโทษค่ะ เราไม่มีแอปตัดต่ออย่างนั้นเราจะขอพูดสดๆเลยแล้วกันเนาะ จะขอแก้สดๆเลยนะ ไม่รู้จักมารยาทอะไรเลย ที่นี่ที่บ้านไม่ใช่ที่กอง ทำไมต้องจริงจังด้วย อ้าย เสี่ยวอ้าย รู้น่ารักเสี่ยวอ้าย ไม่ต้องพูดซ้ำๆก็ได้ ฉันเขินนะ เดี๋ยว เธอไปบ้านปู้กับฉันหน่อย ได้สิ จอง นางเอกของเราน่ารักขึ้นไปแล้วค่ะ ถ้าเธอไม่กินเราก็ไปตอนนี้เลย ฉันกินหิวจะแย่แล้ว คฤหาสน์มู่ พ่อของเขา มู่ชิงกู และพี่ชายทั้งสาม นั่งลง เสี่ยวอ้ายมานั่งข้างพ่อ ค่ะ พ่อครับ ผมมีเรื่องจะคุยด้วย งั้นเหรอ งั้นเสี่ยวอ้ายรออยู่นี่ก่อนนะ ค่ะ ว่ามา ผมอยากหย่ากับเสี่ยวอ้าย พูดใหม่สิ ผมอยากหย่ากับเสี่ยวอ้าย เอ้า ยังไม่โหลดขอโทษ เพี้ย ไอเด็กไม่รักดีเก็บคำพูดของนายไป ถ้าพ่อดีกับเสี่ยวอ้ายจริงจริง ก็ตกลงเถอะครับ เพี้ย ถึงแม้ฉันจะตายแกก็ห้ามหย่า เนี่ยเป็นการแต่งงานระหว่างทหารต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป ถ้าพ่อไม่ตกลง ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวนะครับ ยังคิดถึงเด็กผู้หญิงคนนั้นอยู่อีกเหรอ เปล่าครับ ขอให้เป็นแบบนั้นทำตัวดีๆกับเซียวอ้าย รอรอยหายแล้วค่อยกลับไปแล้วกัน ฮ่า นานจัง ทำไมเพิ่งมาล่ะ มีเรื่องนิดหน่อย ไม่เข้าใจ ฉันมีอะไรอยากถาม หืม นายกลับมาครั้งนี้จะไปไหนอีกไหม ไม่ไปไหนชั่วคราวมีอะไรเหรอ จะอยู่นานเท่าไหร่ อยากให้เธออยู่ข้างเหรอ อยากให้อยู่ข้างเธอเหรอ ก็ใช่น่ะสิ ฉันอยากให้นายอยู่ด้วยกันไปตลอดเลย เสี่ยวอ้าย ฉันเคยบอกแล้วว่า เป็นผู้หญิงอย่างนี้พูดจาอย่าพูดอะไรแบบนี้ เป็นผู้หญิงอะ สงสารตัวเอง ก็แค่กับนายนี่นา นี่ไม่ใช่กองทหารนะ ทำหน้าจริงจังทำไม ยิ้มหน่อยสิ เฮ้อ ฉันพยายามขนาดนี้แล้ว เขาคงเห็นฉันเป็นเด็กเอ๋อ นี่ไม่ใช่มือของมู่จ้านเป่ย ปล่อย เจ๋อโย่ว ดึงแขนฉันไว้ทำไม เสี่ยวอ้าย เอาใหม่เอาใหม่ เสี่ยวอ้าย อาสีไม่เล่นกับเธอ ฉันมาเล่นด้วยไง เราอายุใกล้เคียงกัน มู่เจ๋อป้าย ลูกชายของพี่คนที่สอง มู่จ้านหนาน อายุใกล้เคียงกัน นายจะบอกว่า มู่จ้านเป่ยแก่เหรอ ไม่ได้โมโห ฮ่อ เสี่ยวอ้าย ไปเล่นกับเขาก่อน ฉันมีเรื่องจะต้องทำ ไม่ต้องขึ้นมารบกวนฉันนะ ลุกขึ้น อืม ไปกันเถอะ ท่านอามีงานต้องทำ ทำไมฉันพยายามขนาดนี้ เขาไม่เคยยิ้มให้ฉันสักนิด สู้ สักวันฉันจะทำให้หัวใจของเขาที่แสนเย็นชาละลายให้ได้เลย ทำไมมีความรู้สึกว่าโดนแย่งของของเราไป พระเอกของเรามีความเริ่มหึงหวงแล้วจ้า อู้ ถ้าใครรำคาญจริงๆ ช่างแม่ง ขอพูดคำหยาบอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ ขออภัยอย่างสุดซึ้งเลย ขอโทษนะ จะกินข้าวแล้ว เสี่ยวอ้ายยังไม่กลับมาอีก ไม่มีใคร ยังไม่กลับมาอีก นี่มันกี่โมงแล้ว เค้กอร่อยมาก ตายแล้วพูด เมื่อฉันไปใส่เชิ้ตขาว แถมยังเปิดกระโปรงอีก เซ็กซี่มาก ทำไงดี เหมืออะไร ไปกินข้าวกันเร็ว มานั่งข้างฉัน จุด ตอนนี้กี่ตอนแล้ววะตอนที่7โอเค อะ ทำเป็นไม่ได้ยิน ฉันเคยคุยกับนายหนวกหูหรือไง มีอะไรเหรอคะ นาย ปล่อย ปล่อย ดึกๆห้ามกินของหวานไม่งั้น นอนตอนนอนจะปวดฟันให้อย่าเรียกละกัน คืนให้นาย ฉันไม่กินแล้ว ไปกินข้าว โอเค ดูแลเสี่ยวอ้าแบบนี้ ค่อยดีหน่อย ถ้าฉันทำตามคำขอของนาย อ้ายก่อนตายแล้วล่ะ กินอันนี้สิ อร่อยนะ ฉันโกรธแทนเสี่ยวอ้ายจริงๆ ทำไมให้แต่งงานกับฉัน ทำไมไม่ให้แต่งงานกับฉัน ให้ไปแต่งงานกับอาสีโตกว่าตั้ง7 ปี ฮะ 7 ปีเลยเหรอ สุดยอด หลังมื้อเย็น คืนนี้จะได้นอนบนเตียงเดียวกับจ้านเป้ยแล้ว <coughs> เสี่ยวจ้าน เอาอีกแล้ว ขออภัยอีกรอบ ไอ้เป็นคนที่เท่าที่สุด ขนาดโดนเพื่อน ยังรู้สึกเหมือนโดนรังแกเลย ไม่เมื่อกี้มันต้องฟังนะเว้ย หรือมันได้ยินก็ ขอบคุณมากเลย เสี่ยวเป้ย เมื่อกี้นายดึงฉันไปกินข้าวพอเห็น เจออยู่จับมือฉัน นายหึงใช่ไหม เสี่ยวเป้ย ตึ๊บ ตึ๊บ โอเคได้ละ มานี่ อ๋อ ทำตัวไม่ถูก คราวหลังห้ามจับมือใจเธออยู่ ห้ามแตะเนื้อต้องตัวยิ่งกว่านั้นห้ามกลับไปดึกดื่นแบบนี้ ถึงแม้เขาต้องแต่งงานใหม่ ฉันก็ไม่ยอมให้คนอื่นอยู่ในบ้านโม คนบ้าน สามี นายยอมรับตัวเองเห็นละสิ ฉันไม่หัวเราะเยาะสักหน่อย ฉันดีใจมากเลย ด้วย ที่ฉันพูดเมื่อกี้เข้าใจหรือยัง ครั้งหน้าฉันไม่ยืนเฉยแบบนี้หรอกนะ เธอไม่ พูดผิดอีกแล้ว กูพูดผิดบทอีกแล้วอ่ะขอโทษ ขอไม่แก้ตัวแล้วกันนะ อิอิ เป็นคนที่สำเพร่าที่สุด เข้าใจแล้ว ไปอาบน้ำพักผ่อนได้แล้ว ดูท่าด้วย ดูท่าด้วยค่ะ นี่คือท่าในตำนานนะคะ <coughs> นี่อะไรเนี่ยมีอยู่หลายเรื่องเลย แล้วนายล่ะ ฉันไม่สนถึงแม้นายจะไม่ยอมให้ฉันปกครอง นายฉันก็จะกอดนายนอน เด็กดีแบบนั้นน่ะนะ ไม่คืนนี้นายต้องนอนกับฉัน กระดึบกระดึบ ห้ามทำอะไร ไม่งั้นจะได้นอนคนเดียวไปตลอด เสี่ยวเป้ยดีที่สุดเลย เธอไปอาบน้ำห้องข้างๆนะ หยุด ห้ามเรียกฉันแบบนั้นอีก โอเค คืนนี้จะได้นอนกับคุณจันเป้ยแล้ว ดีใจจัง ดูหน้าก่อนหน่อยๆนะ ไม่มีอะไรกับตาแบบนี้ จริงมี เรียกเสี่ยวไปก็น่ารักดีออกดูสนิทมากขึ้น สื่อสาร เข้านอน ปิดไฟสิ จึ๊บ ตึ๊บ เราจะให้ดู10ตอนรวดเลยนะจ๊ะ กระ ยึบ ฉันไม่ทำอะไรเกินเลยนะ ฉันได้นอนกันตุ๊กตาหมี นายไม่ว่าอะไรใช่ไหม ฉันแทนนายเป็นตุ๊กตา เดี๋ยวฉันออกเลย ไม่ว่าอะไร โอ้ ตาค้ำอะ ดีใจจัง ออกฟรี หลับเร็วจัง ก็ดีฉันจะได้หลับ หลับลึกมาก โบตันไปยังอยู่ หึโล อ้า ลืมตา นายตื่นแล้วเหรอ ตกใจหมดเลย ลุกขึ้นนะฝึก เงย ทำไมอยากจูบฉันเหรอ เปล่า ก็ดี รีบลุกไปโรงเรียน นายจะไปส่งฉันเหรอ เธออยากให้ใครไปส่ง เธอจะได้ไปเรียนให้ ไม่ ฉันอยากให้นายไปส่ง Morning sis ถ้าเสียงอะไรต้องขออภัยนะจ๊ะ แค่นี้ก่อนเด้อ
หมอนให้ไปไหน